สวัสดีทุกคนมากมายนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนทำขนมออนไลน์กับรายการ Waresine bakery เสียงจะดูแปลกๆนะคะ แล้วก็คลิปดูแปลกๆ เพราะว่าคลิปนี้อยู่บนห้องนั่นเองค่ะ เราเปิดคลิปกันบนห้องแล้วเดี๋ยวไซจะพาทุกคนไปทำขนมที่ห้องครัวเช่นเดิม โอเคนะ เมนูสำหรับในคลิปนี้นะคะไซจะพาไปทำเมนูอะไร เห็นกันตั้งแต่หน้าปกคลิปแล้วแหละ อ่ะ เชื่อ บัตเตอร์เค้กรสชาไทยนะจ๊ะ ว่าแต่ทำไมถึงเอาเมนูพื้นฐานพื้นฐานเริ่มต้นแบบนี้มาทำคลิปล่ะ สูตรขนมหรือว่าสไตล์การทำขนมเนี่ยมีพื้นฐานเหมือนกัน แต่ว่าสูตรขนมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ แล้วทำไมถึงเป็นรสชาไทยอ่ะ ที่จริงทุกคนมีพื้นฐานของการทำบัตเตอร์เค้กอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะประยุกต์สูตรพื้นฐานเนี้ยแหละค่ะ ให้เป็นเมนูใหม่ๆได้เรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับส่วนผสมแล้วก็อัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมทุกคนดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หรือว่าดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ต้นคลิปเราจะไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูบัตเตอร์เค้กรสชาไทยกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนหรือมันจะไม่อร่อย โอเคค่ะ แล้วก็สาระน่ารู้อยู่ท้ายคลิปค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของการทำบัตเตอร์เค้กชาไทยมีเนยสดจ้า แป้งเค้กน้ำตาลป่น น้ำชาไทยกลิ่นวานิลา แล้วก็ไข่ไก่นะคะ อัตราส่วนทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่วนขนาดของพิมพ์เนี่ยไซจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าไซจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ เริ่มต้นเราจะตีเนยสดให้อ่อนตัวนุ่มนิ่มเลย แล้วก็เราจะตามลงไปด้วยกันใส่น้ำตาลป่นลงไปทีละน้อยจนหมดนะคะ ตีให้ส่วนผสมเนี่ยขึ้นฟูเบาเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปทีละหนึ่งฟอง ระหว่างที่เราใส่ไข่ไก่ลงไปทีละหนึ่งฟองเนี่ย ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนหนึ่งฟองนะคะ แล้วค่อยใส่อีกหนึ่งฟองนะ ปิดท้ายด้วยการแต่งกลิ่นให้หอมฟรุ้งฟริ้งด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนที่ใส่ใส่แป้งสลับกับนมกันเลยค่ะ หลังจากที่แต่งกลิ่นหอมหวนชวนฝันให้เรียบร้อยแล้วนะคะทรายจะเริ่มเทคนิคการเริ่มต้นด้วยแป้งแล้วก็จบลงด้วยแป้งค่ะ นั่นก็คือใส่แป้งเค้กสลับกับน้ำชาไทยแบบนี้นะคะ แต่ในระหว่างนี้อย่าคนส่วนผสมนานนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อเค้กของเราเหนียวนั่นเองจ้า เสร็จจากนี้นะคะจะตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันนะ สังเกตบริเวณด้านข้างนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันแต่ไม่ใช้เวลานานนะ แล้วทรายจะนำเทใส่พิมพ์ค่ะที่เตรียมไว้ ก็ขนาดจำไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวทรายปักไว้ให้ใต้แปะไว้ให้ใต้คลิปนะ ขนาดพูดยังพูดผิดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมที่จะใช้ไม้ปลายแหลมไล่ฟองอากาศสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามีปัญหานิดนึงว่าทรายเนี่ยอบแล้วหน้าแตกนะคะ เพราะว่าคิดว่าไข่ไก่ที่ใช้เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นฟูขนาดนี้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพิมพ์อบเค้กโลฟอย่างเงี้ยค่ะ เค้กปอนด์อย่างเงี้ย เตรียมมาสักอีกหนึ่งอันนะคะ แบ่งกันใส่นะ เพราะว่าเขาขึ้นล้นพิมพ์มากเลยจ้า จากนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะนำไปเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ ทรายอบตัวนี้ค่อนข้างใช้เวลานานอย่างที่บอกว่าเตรียมพิมพ์มาขนาดไม่พอเหมาะนะคะ อบอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมแตกยับเยินมาก เพราะว่าพิมพ์มีขนาดเล็กไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็เตรียมพิมพ์เพิ่มอีกหนึ่งพิมพ์ด้วยแล้วกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวทรายจะพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วทรายจะตัดเสิร์ฟนะ ท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมบัตเตอร์เค้กรสชาไทยกันค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับการทำบัตเตอร์เค้กรสชาไทยอ่ะละคราวนี้ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมเนี่ยไซมีเทคนิคของการทำบัตเตอร์เค้กหรือว่า sponge cake หรือว่าชิฟฟ่อนเค้กนะคะ รวมเคล็ดลับแล้วก็รวมเกล็ดเล็กๆน้อยๆไว้ให้กับทุกคนแล้วนะคะ ที่ playlist Waresine The Series of Cake ค่ะ ไปเลื่อนดูได้เลยนะคะ อยากรู้ว่าเทคนิคการทำบัตเตอร์เค้กเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เอาล่ะแต่ว่าคลิปนี้นะคะทรายทำบัตเตอร์เค้กรสชาไทย เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตนิดนึงว่าเมืองไทยประเทศไทยอากาศร้อนนะคะ ดังนั้นเนยสดที่จะนำมาใช้เนี่ยก็ต้องนิ่มพอสมควรนะ แต่ก็ไม่แข็งจนเกินไปหรือเหลวจนเกินไปนะคะ เพราะสิ่งที่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เนยที่เหลวเกินไปเนี่ยจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยแยกชั้น หมายถึงว่าแตกตัวเวลาเราตีส่วนผสมเราจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำให้น้ำมันเนยอ่ะออกมาแล้วก็ละลายนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อเนื้อสัมผัส อ่า ซึ่งอาจจะเป็นไตด้านล่างก็ได้หรือว่าเนื้อหยาบก็ได้นะคะ เนื้อหยาบก็มีทั้งขึ้นฟูมากเกินไป แล้วก็ใส่ปริมาณผงฟูเยอะเกินไปก็หลากหลายวิธีการด้วยนะคะ สำหรับบางสูตรเนี่ยระบุว่าไข่ไก่ต้องแช่เย็น บางสูตรใช้ไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องก็อ่านสูตรแล้วก็ทำความเข้าใจส่วนผสม แล้วก็วิธีทำก่อนที่จะเริ่มลงมือทำบัตเตอร์เค้กรสชาไทยนะคะ หรือว่าจะเป็นเมนูอื่นๆด้วยแล้วกันค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะ บัตเตอร์เค้กชาไทย บัตเตอร์เค้กรสชาไทยของทรายนะคะ อาจจะไม่ได้นุ่มนี่ขนาดนั้นนะคะอ่ะลักษณะนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าก็ยังมีฟองอากาศนะ แล้วทรายก็ใช้ตัวนี้คือตอนที่อบนะคะ หน้าแตก เพราะว่าใช้พิมพ์ขนาดที่เล็กเกินไป จริงๆคำนวณแล้วแหละว่ามันน่าจะประมาณสองพิมพ์ แต่ว่าอัดไง อัดเป็นพิมพ์เดียวอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดอาการแบบว่าหน้าแตกยับเยินเลยนะคะ แต่ว่าวิธีแก้ก็ถ้าเกิดว่าใครทำขายเนี่ย พอเขาอุ่นๆแล้วอะค่ะ ก็แรปให้เขาแนบติดกันนี้ก็ได้ แต่ว่าบางคนซีเรียสไง ว่าทำขายแล้วต้องแบบต้องตรงเนี้ยฟองต้องละเอียด ต้องไม่มีโพรงอากาศ ไม่มีฟองอากาศที่ปริมาณที่เยอะเกินไปหรือใดๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นสไตล์โฮมเมดเนี่ย ฟองอากาศแบบนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าสไตล์โฮมเมดเราต้องนึกก่อนว่าเป็นยังไงคะ ทำกินเองที่บ้าน อาจจะไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมมากที่เนื้อเค้กจะเนียนละเอียดนุ่มนิ่มประมาณนี้ เอาละค่ะ มาชิมกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะคะ ใส่ห่อ ถุงพลาสติกแบบนี้เรียบง่ายนะคะอ่าประมาณนี้สีสีชาไทยเนี่ยแล้วแต่ชาของแต่ละคนที่นำมาใช้นะคะ อย่างของทรายเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน Waresine bakery Cafe นะ ดังนั้นทรายก็เลยมีชาสีที่เข้มนิดนึง ชานมสีเข้มนิดนึงนะคะ เอาล่ะชิมกันเลยดีกว่า เนื้อบัตเตอร์เค้กเมื่ออยู่ในตู้เย็นก็จะมีความ แข็ง นิดนึง หนักแล้วก็แน่น เพราะว่าทรายใช้เนยสดนะคะ เมื่อเราเอากลับไปเข้าตู้เย็นเนี่ย มันเหมือนกับการทำเนื้อเค้ก sponge เลย ถ้าเกิดว่าลองทำ sponge ด้วยเนยละลายกับน้ำมันเนี่ย เนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันเมื่อนำเข้าตู้เย็นนะคะ มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อืม หอมชาไทย หอมชาไทยนะคะ รสชาติเหมือนชานม อืม แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน คือพอทรายเอาออกมาพักไว้ที่อุณหภูมิห้องก็คือ เบาๆ เนื้อก็เบาๆ ไม่ได้แบบแข็งกระด้าง อะไรขนาดนั้น เคี้ยวก่อน จะติดคอ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อย ชิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อบัตเตอร์เค้กนะคะ ก็ มีวิธีการหลากหลายวิธี อันนี้ใส่ใช้วิธีทั่วๆไป หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็การผลิตเบเกอรี่หรือว่าการผลิต บัตเตอร์เค้กก็นิยมใช้คือขั้นตอนของวิธีการตีเนยกับน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งใน ซึ่งในรายการของทรายเนี่ย playlist นะคะ Waresine The Series of Cake เนี่ยก็มีวิธีการผสมบัตเตอร์เค้กหลากหลายวิธีเลย ซึ่งทรายได้แชร์ไว้ที่ห้า ห้าวิธี ห้า ขั้นตอนนะคะ ก็ทุกคนลองไปทำดู ซึ่งทรายอ่ะก็ใช้วิธีที่ตีเนยกับน้ำตาลทราย แล้วก็ใช้วิธีการแยกไข่แดงไข่ขาว ก็บอกตามตรงว่าทรายชอบวิธีการแยกไข่แดงและไข่ขาวดีกว่านะคะ เพราะว่าทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความนุ่มฟูเบาขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดว่าเราตีบัตเตอร์เค้กด้วย เนยกับน้ำตาลทรายเนี่ยจนขึ้นฟูเป็นครีมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือผสมอาหารเนี่ยก็ มันจะแตกต่างกันด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ ถ้าเราใช้ตัวเล็กกับเครื่องผสมอาหารขนาดใหญ่เนี่ย สิ่งที่ได้คือการความค่าของความเป็นครีมที่เราตีออกมาเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ก็จะส่งผลกระทบหลังจากที่เราอบนะคะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสจะนุ่มหรือจะแข็งก็อยู่ที่เครื่องมือที่เราใช้ด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วย นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเล่น Facebook นะคะ ฝากกดติดตามที่ Waresine Baking Studio ให้ด้วยนะคะ ที่นั่นจะมีเรื่องของคอร์สเรียนทำขนม Recap สาระน่ารู้เกี่ยวกับเบเกอรี่นะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ที่ทรายโพสต์ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ได้เลยนะคะทรายเข้ามาทรายเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกคนแน่นอนนะคะ หรือว่าใน อี พี นี้ก็ได้ในคลิปนี้ก็ได้ใต้คลิปคอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ อยากให้ทำเมนูอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับกรรมเบเกอรี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคอร์สเรียนทำขนมติดต่อได้ที่ Line แอดค่ะ Waressine ค่ะ W A R E S S I N E มีแอดด้านหน้าด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่ดูจนจบคลิปแล้วยังไม่หนีไปไหนเลยนะคะ แล้วเราพบกัน อี พี หน้าสำหรับรายการ Waresine Bakery ค่ะ อี พี หน้าติดตามนะคะว่าทรายจะพาไปทำเมนูอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.